สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นำในส่วนของ 4 ประตู Prerunner หรือ 4 ประตูตัวสูงมาฝากท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 2017 ราคาเบามาก 609,000 บาท ที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็หายากสุดๆ ยิ่งเป็นสีขาวอีกบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่ง รายละเอียดรอบคันคันนี้กันค่ะ มาที่โฉมด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้แปลงโฉมหน้ามาให้นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความทันสมัยกับยุคปัจจุบัน ขับขี่รุ่นนี้แต่ได้รถปีใหม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ โดยที่เราประหยัดเงินดาวน์แล้วก็ประหยัดเงินออกรถได้มากเลยนะคะสำหรับคันนี้ดาวน์น้อยผ่อนถูกได้4ประตูเกียร์ออโต้มาดูรอบคันกันเลยว่าให้อะไรบ้างนะคะคันนี้ โคมไฟหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้ ชัดแจ๋วแล้วก็โคมไฟเนี่ยบอกเลยว่าให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นยามค่ำคืนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยุคไหนวัยไหน 40 50 60 ขับรุ่นนี้บอกเลยว่าไฟชัดมาก และที่สำคัญในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อเดิมโรงงาน และให้ยางใหม่กันไปเลย ยางเบิกใหม่ให้เลยนะคะสำหรับ คันนี้ สำหรับกระจกนะคะ ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงมุมนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยผู้ที่โดยสารร่วมทางกับเราก็จะเห็นเราเด่นชัดยิ่งขึ้น และคันนี้เป็นตัวสูงเป็นธรรมดานะคะ ที่เราจะใส่บันไดมาให้ด้วย นี่ขึ้นลงสะดวกสบาย ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานบอกเลยว่าบล็อกแสงได้ดีมากนะคะ แล้วก็คุณภาพสุดๆค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ สังเกตได้ว่าจะเห็นโลโก้ Prerunner อันนี้ก็คือตัวสูงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหลังกันชนท้ายถูกออกแบบมาสวยงามและลงตัวโดดเด่นเลยนะคะ แวววับทั้งคัน คันนี้จะเป็น 2.4E โลโก้ก็จะมีตัว E อยู่มุมด้านขวานะคะ ไล่ไปที่ตัวรถรอบด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาหาตำหนิรถคันนี้กันนะคะว่ามีตรงไหนบ้าง มีแค่ร่องรอยดำเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้อาจจะเอาออกนะคะ ส่วนตัวอื่นสี นี่นะคะ มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ เป็นรถเดิมจริงๆนะคะ ฟังเสียงกันได้นะคะ เก็บสีบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่หรือกิ่งไม้ อันนี้เราเก็บงานให้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยดีกว่า สำหรับคอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้า สีกากีรักษาความสะอาดได้ง่าย และที่สำคัญรุ่นนี้ไม่อมความร้อน นะคะ จอดไว้นานๆขึ้นปุ๊บก็คือเบาะผ้าจะไม่อมความร้อนอยู่แล้ว แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ โหมดฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากสำหรับรุ่นนี้มีหน้าจอนะคะ AM FM หรือว่าระบบแอร์ใช้งานได้ปกติทุกตัว ที่สำคัญคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันค่ะ รอนิดนึงนะคะ แสนต้นๆเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยนะคะพวงมาลัยก็มาพร้อมกับโหมดการใช้งานต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้เราตอนขับขี่นะคะแผงประตูก็นี่เลยมาพร้อมกับนะคะปุ่มฟังก์ชันปรับกระจกอยู่ตรงนี้นะคะสามารถปรับกระจกได้เลยซ้ายขวาหรือว่าล็อกประตูได้เลยนะคะเป็นอัตโนมัติทั้งคัน มาดูในส่วนของประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะคะเดี๋ยวดึงให้ดูก่อนเลยว่าเดิมไหมนะคะนี่ไม่ต้องกลัวว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีเด็ดขาดนะคะเม็ดอาร์ครูกลมจากโรงงานนะคะเม็ดกลมเสมอเรียงเป็นแถวนี่ไม่มีบูดเบี้ยวนะคะแล้วก็ภายในด้านหลังก็ กว้างขวางแล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็คือห้อยแก้วน้ำห้อยถุงห้อยสัมภาระได้เลย นี่สะดวกสบายเลยแล้วก็อันนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแขนหรือว่าตั้งแก้วได้ด้วยนะคะใส่แก้วน้ำเดินทางไกลก็คือถืออเมซอนสักแก้วสองแก้ววางสบายเลย และคันนี้ยังมาพร้อมกุญแจรีโมทให้ถึง2ดอกเลย เดี๋ยวตามมาชมห้องเครื่องว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ เปิดมาเลยในส่วนของฝากระโปรงก่อนแล้วกันนะคะนี่ กระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะคะที่สำคัญแผ่นกันความร้อนหรือว่าโลโก้ต่างๆนะคะก็คือเดิมแท้แน่นอนนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้าน็อต3ตัวแรกจำเป็นที่สุดในการดูรถนะคะเพราะว่า3ตัวแรกต้องไม่มีการคลายน็อตนะคะถ้าเกิดว่ารถชนหรือว่าเปลี่ยนอะไรมาต้องมีการขันน็อต3ตัวนี้ก่อนแต่อันนี้3ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ยืนยันได้ว่ารถเราเดิมไล่มาที่คานด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะไม่มีรอยขยับใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ในส่วนของรหัสคาน RL นะคะตัว L ตัว R ยังอยู่เหมือนเดิม แก้มด้านขวาน็อตแก้มด้านขวานะคะนี่ บอกเลยว่าสวยกริบทุกจุดในส่วนของห้องเครื่องสนงสนิมนะคะ แทบจะไม่มีเลย บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆกับราคานี้ประหยัดเงินในกระเป๋าหลายแสนบาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้รถคันนี้พร้อมโปรโมชั่นดีๆที่น้องเอมีให้จอง 999 บาทในส่วนของ ถ่ายของเหลวตรวจเช็ครถ 30 จุดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ 10,000 กิโลกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าเสรีไทยโดยเฉพาะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเพราะฉะนั้นอย่าลืมโทรหาน้องเอที่เบอร์ 0611737878 เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นดีๆและรถสวยๆคุณภาพแบบนี้จ้า